ก็น้องน่ารักอยู่นะ ดูสิ
Season. Don't want another day without you by my side. Oh, this season.
โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ NomeroNatkung อ่า วันนี้เราก็จะมารีวิวน้องเหมียวนะครับ น้องเหมียวในฮาโลวีนนะ ขี่ฟักทองนะครับ แล้วก็ใส่หมวกดำนะ เป็นของ เป็นสัตว์เลี้ยงหายากตัวหนึ่งเลยนะครับ ในเกม Werewolf นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาจับมารีวิวเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ อ่า ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนไม่มีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม โอเคครับ แล้วก็มากดกันแล้วนะครับ เราก็ได้บทมือปืนนะครับ มือปืนมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ยิงคนได้สองคนนะครับ มีสองกระสุนนั่นเอง อ่า มีโอกาสยิงทั้งชาวบ้านและหมาป่าเลยนะครับ ถ้ายิงพลาดนี่ หืม โดน โดนหนักนะ โดนด่าหนักแน่นอนนะ <laughs> ต้องวิเคราะห์อาศัยการวิเคราะห์เกมนิดนึงนะครับ ในการเล่นมือปืน อ่า เรียบร้อย สิบตายครับ ก็ดูน้องเหมียวนี่นะครับ ก็ดูดีนะผมว่า แบบใส่แบบใส่ชุดอะไรก็เข้านะ เอามาแบบใส่ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้วิธีจะหาแมวเหมียวนั้นไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีทางได้กลับมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์พาสเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ต้องทำพาสกิจกรรมเอานะ อ่า ถึงจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะว่าน่ารักแค่ไหนนะครับ นี่ยืน ยืนข้างๆเลย น่ารักมากอ่ะ อืม อาร์ สิบหกลายนะครับ ต้องดูวิเคราะห์นิดนึงนะโอ้แปดบอก บอกหมออย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อ แสดงว่า อ๋อ โอเค สิบหกลายนะครับ ผมกะจะพิมพ์ขังนะ แต่ว่าไม่รู้คุมขังจะรู้งานเปล่าอ่ะ อันนี้ผมพลาดไปแล้วช็อตหนึ่ง อ่า ผมพลาดแล้ว ที่จริงผมต้องเรียกขังนะครับ อ่า อันนี้ถือเป็นเทคนิคนึงนะครับ กันไม่ให้ปืนตายนะครับ โดยการเรียกขังนะครับ ผู้สาปส่งก็กันได้ครับ อ่า ก็นะครับช่องเราเมโรนัทคุงนะครับ เดินทางมาถึง เจ็ดสิบ กว่าซับแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆเลยนะครับ ใครอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ อ่า ผมจะลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับ อ่า ประมาณอาทิตย์ละ อาทิตย์ละสัก สี่ห้า คลิปเลยก็ได้ครับ
แตก
อ่า เรียบร้อย ผมก็ซัดแปดไปนะ อ่า ผมก็แจ้งทันทีนะครับว่าขังผมนะ ไม่รู้คุมขังจะรู้งานหรือเปล่านะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้นะครับ มีเหลือหมาสองตัวนะครับ แล้วก็บทนักฆ่าเดี่ยวหนึ่งตัว เอ้ย อย่าเรียกเป็นตัวดิ เรียกหนึ่งคนแล้วกัน หนึ่งคน แล้วก็ บทเดี่ยวอีกหนึ่งบทน่าจะเป็นนักล่านะครับ อีกหนึ่งท่านนะ อ่า เกมนี้ผมก็ว่า ทรงดูอย่างนี้แล้วน่าจะชนะได้อยู่นะครับ ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ได้กด subscribe นะ ก็ฝากกันด้วยนะครับ อ่า ผมเช็คได้นะครับ ว่าข้อมูลเป็นยังไงบ้างนะ ครับ ถ้าใครกดซับแล้วก็ ขอสวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ สวยแล้วผม ผมโดนขังเนี่ย สวยเลย ได้รู้ตำ ได้รู้บทนะครับ ได้รู้บทขังด้วยนะครับ ก็ผมอาจจะเบลอๆหน่อยก็โทษทีนะครับ ตอนนี้จะตีหนึ่งแล้วนะ <laughs> ก็จะทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ก็ นอนดึกก็สู้ครับ สบายๆ อ่า สามเป็นนายกครับ สงสารน่าจะตายนะ โดนสาปส่งฆ่านะ สวยแล้วครับ ผมไปยิงผู้ถูกสาปนะ ผมนึกว่าสาปส่ง บทนี้มันคล้ายกันนะครับ ต้องระวังนะ เออ บทสาปส่งเนี่ยครับ กับผู้ถูกสาปนี่ เกมตั้งใจใช่ไหม ตั้งใจเล่นคนไทยเลยใช่ไหม สาปเนี่ย คำว่าสาปมันเหมือนกันนะครับ คนไทยซวยเลยครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้ามีแอดมินหรือว่า แทนสเลตในดิสมาดูอยู่นะครับ คนไทยก็สวัสดีด้วยนะครับ ผมชื่อนัทนะ อ่า ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ โอเค เหลือหมาตัวเดียว ชิวๆแล้ว ชิวๆแล้ว ไม่ยากครับ ไม่ยาก อ่า เอาสิบห้า ขอวิเคราะห์แป๊บ วิเคราะห์ความน่าจะเป็น ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ สิบห้า น่าจะจนมุมแล้วนะครับ ก็น่าจะชนะได้นะ ไม่ยาก ไม่ยาก อ่า ก็รีวิวแมวก็จะประมาณนี้นะครับ เฮ้ย ผมว่าน่า ผมว่าสวยนะ ดูดีนะ ออก อันนี้ผู้ออกแบบ ออกแบบนานแล้วนะครับ โอเคอ่ะ ผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบ ใส่หมวกด้วยอ่ะ โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย โอเค เอาสิบห้าครับผม ก็ใครที่เจอผมในเกมนะก็ทักทายกันได้นะครับ ส่วนมากผมจะไปกดในแรงค์นะ อ่า ใครเล่นแรงค์ก็จะเห็นชื่อผมก็จะคุ้นๆและไอ้นี่นะ ผมม่วงนะ หน้าคุ้นๆนะครับ อ่า ก็จบแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็รีวิวแมวก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับ โดยรวมถือว่าสวยมากเลยครับ แล้วก็เป็นของหายากชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ในเกมนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด subscribe นะครับ เจอกันครับ วู้
Just like another season.